สวัสดีครับทุกคนอยู่ผมคุณมาเฟียโซอีกเช่นเคยซึ่งวันนี้ผมมานั่งพากย์ Made the Medic นะครับเริ่มเลยดีกว่า
Move, my heart, move!
หลบเร็วหลบเร็ว เร็วเข้าเร็วเข้าสิโอ้ย
Come on, come on.
โอ้ย ฉันอีกแล้วเหรอ เออคุณหมอ <laughs> รู้แหละแม่มันมีคุณหมอคนหนึ่งที่มาทำที่มาทำงานแล้วแล้วลูกและคนไข้เขากระดูกหักแล้วก็หลังจากนั้นคุณหมอก็ไม่กลับมาอีกเลยอ่ะ
Anyway, that's how I lost my medical license.
แล้ว คุณหมอเขาไม่มีจริงด้วยซ้ำ เฮ้ย
Archimedes!
อัมอัมอัมมีเคเดสออกไปแล้ว
Wilson's there.
ไอ้เจ้าบ้า ก็แค่นกอะนะ
Now, most hearts
คนส่วนใหญ่เขาบอกว่าหัวใจไม่สามารถทนแรงกระแสไฟฟ้ามากขึ้นไปหัวหัวใจมันน่าจะทนได้อะนะ
your heart.
เออ อันเสียงอะไรอะหมอ เออ มันคือเสียงความสำเร็จนะเพื่อน
My friend.
มาเนี่ยฆ่ากูเถอะจะไปที่หลัง เฮ้ยเราเมื่อกี้เราพูดถึงไหนวะนะอ๋อ
Where was I? There we go.
นี่นี่เอง
Come on.
เร็วเข้าซีเร็วเข้าซีเร็วเข้าซี กูเยี่ยวเหรอ โอ้
Oh, that looks
เหมือนก็ดีใช้ได้นะเนี่ย
very nice there.
คุณหมอน่าจะเอาไม่ได้
For this.
เออมันก็ไม่นะ
But as long as you are, could you hold your ribcage open a bit?
แต่ฉันเปิด ซี่โครงให้หน่อย เพราะมัน ยัดยากมาก โอ้กระดูกหักเหรอ ไม่ต้องร้องไห้นะเด็กน้อย
Don't be such a baby. Ribs grow back.
เอามันก็งอกใหม่ได้ เอาจริงก็ไม่หรอก เออรักษา หายก็จบแล้ว เอาไงต่อดีหมอ ตอนนี้เหรอ <laughs> ได้เวลาทดลองแล้วล่ะ
Medicine.
เปิดตัวอย่างสวยงาม นำหน้าไปก่อนนะหมอ คุณหมอช่วยด้วย เราลาฮิวให้กับเดโมแมนแล้วแหละ รับไปเดโมแมน ออกจากมาคุณหมอ จะเก๋าเหรอรับไป แค่ฟันงอกใหม่เลย เดี๋ยวมันลาแล้วโว้ย โอ้เย่ โอ้ย คุณหมอน่าจะได้มันได้ผลเนอะ อ่ะอ่ะอ่ะไม่รู้มันจะได้ผลหรือเปล่าล่ะนะ เอาเลยเฮฟวี่ เจีย จัดการมันเลย อ่าฮ่าฮ่าฮ่า ข้าเป็นอมตะโว้ย ตัวแบกของเรามาแล้วโว้ย เราสามารถชนะได้ เฮ้ยเมื่อไหร่จะถึงตาฉันสักทีเป็นทหารต้องยืนตรง
Yes. Hey, thanks, Doc.
ขอบคุณครับคุณหมอ โอ้โหทุกคน
Oh, man. You would not believe
มันเจ็บมากเลยแต่แม่ง โคตรคุ้มค่าในการทำอาเคมิอีกแล้วเหรอ?
how much this hurts. Archimedes?